ก็วันนี้ก็มางาน The Blue Carpet นะครับผมวันนี้คือเนื่องด้วยวันที่2เนี่ยผมแบบติดภารกิจที่ต่างประเทศ ก็เลยแบบไม่มีโอกาสไปร่วมโชว์ครับ ก็เลยวันนี้ถือโอกาสมาช่วยโปรโมทแล้วกัน ก็ต้องบอกว่านี่ก็จะมีเสื้อตัวนี้ครับผม แล้วก็ตัว wristband ด้วย ที่สามารถมาช่วยกันแล้วก็สนับสนุนช่วยน้องๆได้ครับผม
เป็นไงเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มาร่วมกับ The Blue Carpet เนาะเพราะว่าปีที่แล้วเราก็
ใช่ นี่ก็เป็นครั้งที่2ครับปีที่แล้วก็ไปโชว์มาแล้วรอบนึงครับผมนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้โชว์ปีนี้ก็เลยมาช่วยโปรโมทเฉยๆครับผม
เป็นไงบ้างกับกิจกรรมดีๆอย่างของยูนิเซฟ
ก็ต้องบอกว่าทางยูนิเซฟเนี่ยช่วยเด็กๆที่ขาดแคลนมาโอ้โหระยะยาวมากๆเลยจริงๆก็เลยรู้สึกว่าพอเราได้เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยมันดีมากๆนะครับผมแล้วเหมือนเราได้แบบได้มีโอกาสช่วยน้องๆด้วยครับ
เพราะเราถือเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่จะแบบให้ประชาสัมพันธ์เนาะให้แฟนๆ
ใช่ใช่เลยครับผมก็อยากจะบอกว่ามีน้องๆที่ขาดแคลนอยู่เยอะมากๆจริงๆทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วยก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ช่วยๆกันครับผมเพื่อให้น้องๆเนี่ยมีชีวิตที่ดีมากขึ้นอยู่ในสังคมที่ดีมากขึ้นอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีมากขึ้นครับ
ไอ้อย่างแฟนๆเราก็สามารถช่วยระดมทุนบริจาคอะไรอย่างงี้ก็เป็นบุญทำบุญได้ด้วยเนาะ
ใช่น่ารักมากๆเลยแฟนๆหลายๆต้องบอกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วจนถึงปีนี้เนี่ยแฟนๆก็ช่วยๆกันสนับสนุนมาเยอะมากๆก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับผม
เออเนาะเป็นอีกครอบครัวหนึ่งเนาะ ครอบครัวของยูนิเซฟ
ใช่ใช่ครับผมทางยูนิเซฟก็น่ารักมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าวันที่2เนี่ยตัว line up ศิลปินเนี่ยโอ้โฮสุดยอดมากๆทั้งตัวศิลปินและนักแสดงก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันครับ
เออถ้าอย่างนี้ก็รอติดตามทางไลฟ์อะไรอย่างงี้ก็ได้ถ้าสมมติใครที่
ใช่ๆถ้ามีโอกาสก็สามารถดูทางไลฟ์ก็ได้หรือว่าทางดูทางช่อง 7 HD ก็ได้ครับผม
ไอ้อย่างวันนี้แฟนคลับก็คือมากันอย่างหนาแน่น
ใช่ครับ
เนาะมาให้กำลังใจ
แฟนๆน่ารักมากๆเลยมาให้กำลังใจ
ใจอ่ะฝากโครงการดีๆอย่างนี้นะ The Blue Carpet นะครั้งที่4
ครับผมครั้งที่4นะครับก็ฝาก The Blue Carpet Show นะครับผมครั้งที่4แล้ววันที่2กรกฎาคมนี้ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมทางไลฟ์หรือว่าทางช่อง 7 HD ด้วยครับ
มิวคะส่วนตัวเห็นความเดือดร้อนของเด็กๆในช่วงโควิดที่ผ่านมายังไงบ้างคะ
อ่ะพี่มิว
โอ้โฮต้องบอกว่านอกจากเด็กแล้วเนี่ยคนทั่วไปก็ได้รับผลกระทบหมดเลยครับจากทางโควิดเศรษฐกิจล้มสังคมพังสิ่งแวดล้อมพังหมดเลยตอนนี้ต้องบอกว่า ก็ถ้าโฟกัสที่เด็กๆก็คือเรื่องอย่างแรกเลยเรื่องการศึกษาจะเห็นว่าระบบการศึกษาถูกเปลี่ยน มาเป็นทางแบบทางซูมทางออนไลน์เสียส่วนใหญ่ซึ่งมันก็มีความที่ทางอาจารย์ก็ไม่สามารถโฟกัสเด็กในแต่ที่เขาอยู่บ้านได้ไงบางทีเขาก็แบบเวลาสอบก็อ่านหนังสือไปด้วยแล้วสอบไปด้วยก็ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบหลายๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปครับก็รู้สึกว่าพอหลังจากเนี้ยพอสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยก็ถ้ามีโอกาสช่วยได้ก็ช่วยกันครับ
อ่ะพี่มิวค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะไปมันจะไม่อยู่ประเทศไทยอันนี้ไปไหนคะ
ไปไหนเหรอครับ
ที่เมื่อกี้บอก
ที่บอกว่าวันที่2 ไงไม่
อ๋อ
เออที่เมื่อกี้วันที่สองไม่อยู่นี่ไปไหนคะ
อ๋อๆ บอกได้หรือเปล่าอะยังอาจจะยังบอกไม่ได้ครับเดี๋ยวจะบอกเร็วๆนี้แหละครับผม
แต่ว่าเป็นการ
ไปประมาณ2เดือนได้ครับ
หรอ
ใช่ไปอยู่ที่นู่น2เดือนได้
เป็นการไปต่างประเทศ2 เดือน
ใช่ไปทำงานที่นู่น2เดือน
จริงๆเริ่มเดินทางเมื่อไหร่คะ
ก็ ตอนแรก plan ว่า 26 นี้ครับผมแต่อาจจะเลื่อนวัน
อ่า
2 วันอะไรอย่างงี้เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งครับ
เอออันนี้เป็นโปรเจกต์อะไรมีการร่วมงานกันระหว่างไทยกับต่างชาติอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะคะ
ใช่เป็นการร่วมงานระหว่างไทยกับต่างชาติหรือว่าทางต่างชาติล้วนๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แสดงว่านี่คือผลงานโกอินเตอร์
<laughs>
ที่แบบเต็มเต็มครั้งแรกเลยป่ะ
ก็ครั้งแรกครั้งแรกเลยครับ
อ่ะรู้สึกยังไงบ้างกับงานนี้ที่แบบเอ้ยได้ไปโกอินเตอร์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้น ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงก็น่าจะคิดถึงทุกคนมากเลยเพราะว่าไปตั้ง2 เดือนนะครับผมแล้วก็ไปอยู่นู่นยาวๆเลยเพราะว่า
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวจะพูดหลุดพูดอีกแล้ว
เอาอย่าหลุดนะ
<laughs> จะหลุดนะต้องพูดยังไงไม่ให้หลุดก็จะไปอยู่นู่นยาวๆครับผมก็อยากจะฝากทุกคนติดตามด้วย
<laughs> เออ
ตัวยัง
ยังบอกไม่ได้ครับผมยังบอกไม่ได้
อันนี้แบบว่าไปขยายธุรกิจอะไรที่ไหนยังไงด้วยไหมคะ
เออ
กันนี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกันครับ
เออ อันนี้เรา
ไปที่เดียวเลยใช่ไหมคะพี่มิวหรือไปที่
<laughs> ไปหลายที่ไปหลายที่ครับอาจจะ
อ่า หลายประเทศเลย
แวะเวียนไปหลายๆ
อ๋อเหรอ
ประมาณ2-3ประเทศเลย
เราเป็นนักแสดงไทยคนเดียวที่ได้ไปป่ะคะสำหรับโปรเจกต์นี้
ใช่หรือเปล่าใช่ครับ ใช่
จะตื่นเต้นไหมคะกับการทำงานคนเดียวใน
ก็อาจจะเหงาๆหน่อยนะ
มิวคะมันต้องฝึกอะไรเพิ่มเติมไหมคะพอเวลาแบบไป
<laughs> ต้องฝึก โอ้ยมันพูดยากจังเลย ยังไงไม่หลุดก็เอาฝึกเรื่องภาษาครับอย่างแรกเรื่องภาษาเรื่องการสื่อสารครับผมแล้วก็วิธีการทำงานในแต่ละประเทศนั้นด้วยครับ
แสดงว่าไม่ใช่ภาษาอังกฤษแล้วอย่างนี้
เออ
ก็ภาษาอังกฤษต้องพูดอยู่แล้วไงเออ
เออ
ภาษาที่สามมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่าอ่ะ
หลอกล่อจังเลยอ่ะ
เอออ่ะใน2 เดือนนั้นเราวางแผนยังไงบ้างกับการแบบอยู่เมืองนอกอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบใช้ชีวิตค่อนข้างยากนิดนึงไม่เหมือนบ้านเรา
ก็อยากไปตะเวนร้านอาหารเยอะๆครับ
<laughs> สรุปนี่คือไปทำงานหรือไป
คืออยากไปกิน
ไป
เที่ยว
ไปเที่ยวนิดนึงก็เหมือนเราอยู่ไทยโควิดเราอยู่ไทยมาตั้งหลายปีแล้วไงเราก็รู้สึกว่าอยากถ้ามีโอกาสไปต่างประเทศก็อยากแบบตะเวนกินอะไรเงี้ย
อ่า
จริงๆตอนนี้ list ร้านมาหรือยังคะว่าเอ้ยไปแล้วจะไปกินอะไรบ้าง
แบบ list ร้าน list แบบสถานที่เที่ยวโอ้พูดชื่อร้านพูดชื่ออาหารก็ไม่ได้
อย่าพูดชื่อร้านนะ เออ
ก็ list ร้าน list ที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้ไปครับผมคิดว่าถ้ามีเวลาพักเมื่อไหร่ก็อาจจะ
เออ
แวะไปแวะไป
จะมีแบบ vlog อะไรให้แฟนๆได้ดูไหมเพราะเราก็มีช่องของเราเองอะไรอย่างเงี้ยอาจจะถ่ายนิดนึง
ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีแรงถ่ายหรือเปล่าตอนนั้นนะ
มิวคะ2 เดือนเต็มๆคือถ่ายหมดเลยหรือแบบไปเที่ยวพักผ่อนด้วยส่วนหนึ่ง
<laughs> ใช่ถ่ายหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ
เออเออเออ
<laughs> อย่าให้ผมหลุด
เอออ่ะแบบเนี้ยพอไป2 เดือนงานที่ไทยมันก็อาจจะต้องหยุดพักไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับผมก็
กลัวแฟนๆแบบบ่นคิดถึงกันไหมคะ
อาจจะมีแบบเปลี่ยนเป็นแบบเรื่องการไลฟ์แทนก็มีการพูดคุยกันสัมภาษณ์สื่ออะไรเงี้ยผ่านทางไลฟ์ก็ได้
ก็คือจะไม่ได้หายไปไหนนะ2 เดือนก็ยังอัปเดต
ใช่ใช่จะพยายามอัปเดตให้มากที่สุดครับ
ก่อนหน้านี้เหมือนแบบจะปล่อยเพลงก่อนแล้วค่อยไปมันยังเหมือนเดิมไหมคะแผนเดิมหรือว่า
ใช่ยัง plan เดิมครับผมก็ก่อนไปแน่นอนจะปล่อยเพลงครับผมก็จะเป็นซิงเกิลใหม่ที่เป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักแล้วอาจจะมีภาษาที่3ด้วยเพราะว่าไป collab กับศิลปินต่างชาติอีกท่านหนึ่งด้วยครับ
ตอนนี้ทำไปถึงไหนแล้ว
โหทำเสร็จหมดแล้วตอนนี้เหลือทางต่างประเทศอะส่ง master กลับมาก็สามารถปล่อยได้แล้วครับ ตัว MV ก็เสร็จแล้ว
แต่อัลบั้มปีนี้ก็ไม่ทันเนอะอัลบั้ม
อัลบั้ม
เหลือว่าไม่ทันปีนี้ก็เป็นมินิอัลบั้มก่อนแล้วกันครับในแต่ละซิงเกิลอะไรพวกนี้ครับผมตัวอัลบั้มเต็มอะคิดว่าน่าจะช่วงปีหน้าเพราะเดี๋ยว ก็คิดว่าจะพยายามทำตัวเพลงเนี่ยไปเรื่อยๆในช่วงแบบครึ่งปีที่เหลืออยู่ครับ
อ่ะพี่มิวครับล่าสุดเหมือนมีการ call out แบบพรบสมรสเท่าเทียมด้วยอันนี้อยากให้แสดงความคิดเห็นนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องนี้
อ๋อครับ แสดงความคิดเห็นเหรอครับก็อย่างเมื่อวานเนี่ยตัวร่างก็ผ่านแล้วก็คิดว่าก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญแล้วกันเพราะว่าเริ่มมีหนึ่งแล้วมันจะมีก้าวต่อๆไปแต่ว่าตัว
อืม
process เนี่ยมันก็อีกยาวไกลมากๆก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เรียกว่าช่วยจับตามองแล้วกันช่วยจับตามองในทุกๆ process แล้วก็ถ้าเป็นกระบอกเสียงได้ก็ช่วยกัน call out ไปเรื่อยๆ
คิดว่าถ้าเกิดผ่านแล้วมันจะช่วยยังไงบ้างเพราะมิวก็ทำงานกับตรงนี้หลายเพศเลยเหมือนกัน
อืม
ช่วยยังไงหรอเอาจริงๆแค่ช่วย สำคัญสุดเลยแค่ช่วยให้ทุกคนเท่ากัน
อืมอืม
มันไม่ได้มีอะไรพิเศษมากๆเลย
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะอะไรแค่ทำให้ทุกคนเท่ากันเฉยๆเองอะไรเงี้ย
อืม อืม
เพราะมันเป็นสิทธิประโยชน์ที่ทุกคนควรจะได้อยู่แล้วอะ มันไม่ต่างอะไรกับการที่ชายหญิงแต่งงานกัน
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นปัญหาอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่เข้าใจตอนนี้ไม่เข้าใจจริง
อืม ฉะนั้นก็ถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรเราก็พร้อมที่จะ call out เรื่องนี้
ใช่ก็พร้อมกับช่วยกันครับผมก็อยากให้ทุกคนช่วยกันด้วยอะไรเงี้ย
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ